สวัสดีพ่อแม่พี่น้องว,ว่าสิยอยู่นอกประเทศหรืออยู่นในประเทศเนาะอันนี้สาวนากับนายู่น่าพ่อมากินปลาอันนี้กําลังย่างปลาเดี๋ยพี่น้องเบิ่งเนี่ยกำลังย่างปลาหาก็ขึ้นแต่น,อน้องไม่ๆเลยเนาดี๋ยเนาะผู้ใดว่างก็พาสาวนาไปลอยกระทงในเดิเมแมลง ย่างกินเลพี่าน้ำจิ้มส้มๆเลยเนาะน้ำจิ้มสีพุดธนะคือแซบอี่ายากยาอีกแแต่อยกกินนะีดมากกบ่าอยากีเกกินทอดไรกันอีกเลย บมมหาง่ายมามามาตามมาผู t ani> <t ani ้ใดหูก็ตามมาอันนี้ก็น้องลินคนงามเจ้น่คิาี่ยงนเ้หน้าี่เเน่อานสูดหน้าสูดเอาพี่น้องเนาะ นอนไรเอาเอาดีใจก่อนเดี๋ยวเดีเดียวเอาแจ้วด้วยเขาแก้วเพชรด้ปอนไปเกอบได้เห็นอนราจะกินน้ำกันแล้วนาวินอยากนอนเออให้กันกินน้ำกันไม่ก็มน้ำดน ยากกินปะ่าแล้วมาหลายมือเลยเนาะพี่น้องแต่โบทีกินจักเทื่อมือนี่ค่ะก็เลยสำลจได้กินซ้ำเสพสิบูเลยเออน้ำตาบวงเนีบ่วงพะคอนพะคอนมือจับเอาสิเบล่ะเอามือจับเอาจับน้ำดูเสสิเบย

มือแรงนี่ลายขู่หลายคนก็คือสิไปลอยกระทงเนาะสาวนาก็คือสิบปอด์ไปอาลูกคือเกลีบ่มีขู่นะพี่น้องถ้ามีขู่กับพิสระไปสุดอกมือแรงนี่รอจะนอนจะเอาหายบวงไปดีเว้ยเออจะเภาจะเภาจะพภาเฝ้าวจะเภาโตกว่า แมันแนมันก็ด <so um> no ีั่มันแนเออบ้านอรัม้มจับ้านแนันังอาเดี๋ยวไปีเอาห้ัดไปเอาหรื่อบ้าไม่ไม่บ้าอะไรบยื้เอายวมาได้บกิโลกระีเสียงวนหลายคนเน้อพี่น้องเพราะว่ากินปลา

เดี๋ยวแถวให้ให้ให้อาขอสมเล็กพี่น้องขอโทษขอโทษกินไปพิษจับต้มเลยเนาะนี่คือสีแซ่บ จับต้มแก้มเบียร์ซอนะก็ขอต๊ก่อนเด้อพีปป่น้องปิ้งปลาก่อนขอกบสบาสดี